หน้าตาเขาดู น่าทานใช้ได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนายลูกกอล์ฟสตอรี่กับ Easy Menu วันนี้เราก็มีเมนูของทานเล่นหรือของทานจริงก็ได้แล้วแต่บ้านแล้วกันนะครับก็ทำง่ายๆด้วย วัตถุดิบง่ายๆนะครับผม ทำให้เสร็จแล้วเสร็จในห้านาทีอ่าวันนี้เราก็จะทำ แซนด์วิชทูน่าในห้านาทีกันครับผมก็เรามา challenge กันกับทาง เชฟเมียเราดีกว่าเดี๋ยวว่าแล้วก็เดี๋ยวตามเขาไปดูว่าห้านาทีทำเสร็จได้จริงหรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเราตามกันไปดูในครัวนะครับชุบชู โอเคครับผมกลับมาพบกันกับเชฟนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับครับเชฟ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราก็จะมี Chef Challenge นะครับผมวันนี้เป็นเมนูอาหารในห้านาทีครับวันนี้เมนูวันนี้ที่เราจะมาท้าทายเชฟกันก็คือ อ่าแซนด์วิชทูน่าในห้านาทีเรามาดูกันนะครับว่ามีวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างแล้วเราจะเริ่มจับเวลาว่าเชฟเราจะสามารถ ทำได้เสร็จ พร้อมทานได้ในห้านาทีจริงหรือเปล่าว่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับในส่วนของวัตถุดิบ โอเคเรามารู้จักวัตถุดิบของ แต่ละรายการกันดีกว่านะครับผมเชฟมีอะไรบ้างครับผม
อันดับแรกเราจะใช้แครอท แต่เดี๋ยวแครอทเราจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ อาจจะหลอกล่อให้เด็กทานได้นะคะ
ผู้ใหญ่ก็ทานดีครับผม
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นทูน่า ทูน่าคือแล้วแต่ชอบว่าใครจะชอบในน้ำแร่หรือในน้ำมันพืช แต่ว่าวันนี้เราใช้ เหลือแต่น้ำแร่
อ๋อทูน่าในน้ำแร่นะวันนี้
ใช่ ต่อไปจะเป็นเนยสด แล้วแต่ถ้าหาได้เนยสดก็ได้ มาการีนก็ได้ ได้หมดค่ะ ขอให้เป็นเนย เพราะจะได้เพิ่มรสชาติ อ่า แล้วก็เพิ่มความหอมของแซนด์วิชเรา ต่อไปจะเป็นมายองเนส เสร็จแล้วเป็นขนมปังแผ่นแล้วแต่ชอบขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังขาวก็ได้ค่ะ
อันนี้ของเราเป็นโฮลวีตเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
มาดู ว่าเราจะทำได้ไหม วันนี้มีการท้าทายกันนิดหน่อย
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องมือในการจับเวลากันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มกันครับ
ได้
โอเคครับผม เราก็เตรียมเครื่องมือในการ จับเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะเริ่ม challenge กันณบัดนี้แล้วณบัด now ชิง เริ่มแล้วนะครับผม เวลาผ่านไปสิบนาทีเอ้ยไม่ใช่ เริ่มต้นจากการ จัดการกับแครอทที่อยู่ตรงหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ไม่อยากจะขู่นะแต่ตอนนี้มันผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะครับผม
จะมากดดันกันทำไมล่ะน้อ
<laughs>
แครอทยิ่งซอย ละเอียดยิ่งหลอกล่อเด็กได้ในกรณีที่เด็ก ไม่ชอบทานผัก
คือจะหลบไม่ให้เด็กรู้ว่ามันเป็นแครอทนั่นเองใช่ไหม
โดน โชะ มันก็จะเละๆนิดหน่อย เราจะใส่ อันนี้
อันนี้คือมายองเนสใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
ทูน่า
ทูน่า
เราจะเอาเลย
อืมแววมาดีนะเนี่ย
นะ ชุไว้ก่อนนะจ๊ะ ปาดไปเลย
ปาดเขาให้
เพิ่มความหอม ให้แซนด์วิช เอาไส้ที่ คลุกเคล้าเมื่อกี้นี้ราด เราทานเองเราก็จะใส่เยอะ หรือถ้าใครมี เขาเรียกนะ ผักกาดหอมหรือ เอามาใส่ด้วยก็ได้ แอบ เสร็จแล้วประกบปั๊บ เราจะ หั่น เสร็จ
โห หยุดเวลา ใช้เวลาไปไม่ถึงสี่นาทีนะครับผม
ไปเราจะมาจัดลงจานกันนะฮะ
คุณเธอทำได้จริงๆด้วย เดี๋ยวเราจัดลงชามเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปชิมพร้อมๆกันเลย
ได้ เดี๋ยวเอาไปให้ที่โต๊ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวรอทานกัน
โอเค
โอเคครับ วันนี้ Chef Challenge เราสำเร็จจริงๆด้วยนะครับ สามารถทำให้แล้วเสร็จได้ในไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไป แต่ ด้วยอาการที่รีบรีบเร่งขนาดนี้รสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูก่อนนะครับผมว่า จะโอเคกันไหม ว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ ของอ่าแซนด์วิชทูน่าเราใกล้ๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน หน้าตาเขาดู น่าทานใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เคล็ดลับความอร่อยมันคงอยู่ที่ ทูน่าชีสทูน่าที่อยู่ตรงกลางแล้วล่ะ เพราะขนมปังโฮลวีตที่ไหนๆก็คงรสชาติไม่ต่างกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันใกล้ๆนะครับ โอเค โอเคครับ มาลองชิมกัน อ่า ขอชิ้นนี้ก่อนเลยแล้วกัน นี่ชิ้นหนากำลังดีนะไส้หนาเยอะดีมากเลยฮะ ไม่เหมือนที่ซื้อกินเลยนะ เราอยากใส่ไส้เท่าไหร่ก็ตามใจเราเลยครับ เพราะเราทำกินกันเองที่บ้าน ดู ดูเลยครับ ซอส ไส้ในหนาขนาดนี้ เดี๋ยวมาลองชิมกัน โอเคครับ อร่อยครับ อืม มีความเปรี้ยวของมายองเนสนิดหน่อย แล้วก็กลิ่นทูน่าเข้มข้น อร่อยเลยแหละครับ ผมว่านะ อย่างเงี้ยทานเล่นได้ทั้งวัน กะทานให้อิ่มนี่คงหลายแผ่นอะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวลองให้เชฟมาทานฝีมือตัวเองดูสักคำดูดีกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวให้เชฟมาดู รอลองทานฝีมือตัวเอง
อ่ะ เนี่ย
เนี่ยกัดแอบกัดไปคำหนึ่งแล้วเนี่ย เป็นยังไงมั่ง รสชาติแบบทำให้เสร็จไปในห้านาที แตกต่างจากที่เคยทำปกติไหม
ไม่นะอยู่ที่เอ่ออาจจะ ทูน่าด้วยอันนี้เราใช้ในน้ำแร่แต่ถ้าใครชอบแบบ รสมันๆนัวๆก็ใช้ในน้ำอ่าทูน่าในน้ำมันพืช
อืม โอเค ถือว่าผ่านนะ และคุณเธอทำสำเร็จด้วยครับ เชฟวันนี้ทำสำเร็จได้ภายในห้านาทีด้วยนะ งั้น
ตะกี้มีเรื่องเล่าว่าว่าถ้าทำเสร็จภายในห้านาทีอะ จะให้อะไรอ่ะ
นะ กล้าให้ไหมล่ะ
ไม่ต้องกลับกันกล้าให้ไหมล่ะ
โอ้อย่าเลย เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีการ ค้อนกันเกิดขึ้น โอเควันนี้ก็ น่าจะขอ จบ challenge วันนี้กับเชฟ challenge challenge วันนี้ก็คือ
แซนด์วิชทูน่า
แซนด์วิชทูน่าในห้านาทีนะครับก็วันนี้ให้
ในห้า เราทำได้
ให้เชฟเมียเป็นคนปิด เบรกดีกว่าปิดรายการดีกว่านะครับผม
แซนด์วิชทูน่าในห้านาทีเราทำได้คุณก็ทำได้
แน่นอนครับเชฟผมทำได้คุณก็ต้องทำได้นะครับผมโอเคลากันไปตรงนี้ครับบ๊ายบาย